สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกทุกท่านครับ ครับมื้อนี้สิพา FC ครับคุณพ่อคุณแม่ทางช่องครับไปติดตามตัวเลขแนวทาง เลขวิ่งเงินล้านของปู่ซุ่มเงียบครับประจำงวดวันที่ 1 กันยายน 2566 ครับ หลังจากทางช่องเฮาได้ปล่อยคลิปสุดสรุปแต่ละสำนักที่แตกนะครับ งวดนี้นะครับสิพาไปเบิงเลขวิ่งเงินล้านของปู่ซุ่มเงียบนะครับงวดที่ผ่านมาก็คือมื้อวานนี่สดๆมันๆ7กับ8มาบนมาล่างกันเลยครับงวดนี้1กันยาแนวทางเลขวิ่งเงินล้านของปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวลำพูสิได้ตัวใด มาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่เฮามาโทรสัมภาษณ์สดๆกันเลยครับกับแนวทางเลขวิ่งเงินล้านปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัว
นมัสการค่ะ
เจริญพรชบา
กราบนมัสการครับปู่
เจริญพรพอวิไล
ครับบ่ได้ยินเสียงปู่บ่ได้สนทนากับปู่โดนนะ
โอ้ยแม่นเพิ่นเว้าปากหมอบไปเนาะ
ครับโทรศัพท์มีปัญหาล่ะปู่
หวาน หวานปากหมอบโทรศัพท์มีปัญหาแม่นอยู่ดอก
ครับ
บางครั้งบางที่สัญญาณก็บ่ชัดแต่ว่าโทรมานี่ก็ชัดดีอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะปู
เป็นจังไดงวดเบิ่งหัน7กับ8
โอ้ยสนั่นหวั่นไหวค่ะปู
มาบนล่างวิ่งเงินล้าน
อืม
เด้งเลยค่ะเด้งเลยค่ะเลขวิ่งเงินล้าน7กับ8
มาถึง มาถึงบนถึงล่างถึงมาสองเด้งก็มีเทียบเท่าสามเด้งเนาะก็สมมุติว่ามีผู้วิ่งนำว่า
ค่ะ แมนค่ะ
บ่วิ่งก็มีผู้ฉลาดเฉลียวเอาติด7กับ8คือปู่บอกไว้ว่าคันคิดหยังบ่ออกก็ติด7ติด8ไว้เด้อว่านั่น
ค่ะ แต่ว่าตัวฟันเน้นๆเฮากับ7เนาะปูเนาะ7นี่มาบนมาล่างเลย
แม่น แม่น
ตัวรองคือ8
บัด งวดนี้ งวดบางหันผ่านไปตามผลความเป็นจริงมันก็มาอีหลี แต่งวดนี้สิมีมาให้เห็นคือคำบอกเฮาก็มาติดตามกันเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
เอาเริ่มเด้อบัดนี้เด้อ
เอาเลยบ่ค่ะจวดเลยเนาะค่ะ
เลขวิ่งเลขเด่นหรือว่าเลขต้องมีมาสองตัวบนบวกล่าง
ค่ะ
ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ มีแต่อยู่ตัวกับกำไรหรือว่ามีแต่กินกับเจ้า
ค่ะ
บ่สนดับ
ค่ะ
งวด1กันยายนนี้ได้แก่
ค่ะ
เลข6เลข5
วิ่ง6กับ5เนาะค่ะ
แม่น6กับ5เดี๋ยวเราจังค่อยมาเน้นว่าเน้นตัวใดหนัก
ค่ะ
ครับเพราะว่า
บัดนี้เลข3ตัว
ค่ะ
สองหางเด้
ค่ะปู
5 6 3
563ค่ะ
บัดนี้ก็5 6 5 8
658บ่ค่ะ ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล
มัน ฮัลโหล
ค่ะ658เนาะค่ะ
แมน658ว่างั้นวันนี้เลข
ค่ะ
ตัดสองตัวได้ตัดให้พร้อม
ค่ะ
53
53ค่ะ
63
63ค่ะ
58
58ค่ะ
68
68ค่ะ
มีตัวกันไว้
ค่ะ
61
กัน61เนาะค่ะ
แม่นยานมันลอย
อ๋อค่ะ
ยานมันลอย เฮาสิ สังเกตว่า3กับ8มันบ่เป็นเลขมาประกบมันบ่
ค่ะ
3กับ8นี่มันก็เป็นสูตรมาอีกจังหนึ่งเนี่ยสองตัวมาตัวคือกันเด้
อ๋อตัว3กับ8นี่เนาะค่ะเนาะ
แม่นแต่ว่ามันบ่แม่นสูตรสองตัวมาตัวที่ปูนำออกอากาศทุกงวดเด้ มันเป็นสูตรสองตัวมาตัวเพื่อสิเอามาประกบคู่เลขวิ่งของหลวงปู่
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้มันได้8กับ3
งวดนี้ได้8กับ3เนาะค่ะเนาะ
8กับ3นี่สิมาประกบ6กับ5แม่นบ่ปู่
แม่น
ครับชัดเจน
ตัวจับคู่มัน
ครับชัดเจน
เว้าง่ายๆว่า5 6 3 8เลข4ตัวเป็นเลข
วิน
วิ่งกันได้
ครับเอามาวินใส่กันแม่นบ่ปู่
ค่ะ
หรือว่าเป็นเลขประกบก็ได้ก็
ก็ได้จับมาให้แล้วล่ะแต่ว่าสังเกตว่ามันสิบ่มีอยู่คู่หนึ่งมันบ่ที่บ่ได้จับมันบ่
จ้าปู
ครับแม่นปู่
ตัวใด ตัว6 5บ่
ค่ะแม่นค่ะปู
แม่นครับ
6กับ5มันเป็นเลขวิ่งเนี่ยเนาะ
ครับเป็นหยังปู่ย้านบ่
มีสิทธิ์มา
มันสิบ่มานำกันบ่ปู่
โอ้ยเอาอะไรมารับประกันได้ว่ามันจะไม่มาด้วยกันนะ
เออ เนาะ
เพิ่ม6 5เข้าไปอีกจักตัวเนี่ย
จ้าปู
เป็นคู่เลข
ครับ
ให้คู่เลขวิ่งนั่นล่ะ
ครับ
บัดนี้ฟันเน้นได้บัดนี้ ฟันเน้นคู่เลขวิ่งสองตัวมาตัวหรือว่าเลขเด่นหรือว่าเลขต้องมีมาให้เห็น
ค่ะ
เน้นไปที่เลข6
เน้น6เลยเนาะค่ะ
เลขวิ่งเด่นไปที่6
เน้น 6หลายคนเคยถามปู่ว่าส่วนมากเลขปู่สิมาบนหรือมาล่างสองตัวมาตัวเนี่ย
ค่ะ
ขอบอกว่า ส่วนมากมาบน
ค่ะปู
คือนักบน
แต่ก็บ่อยากให้ทิมตัวใดตัวหนึ่งไปเลยเพราะมันเทียบเท่ากับบิดแขน ตัดแขนตัดขากันไปข้างหนึ่งเพราะว่าสโลแกนมันก็บอกไว้ว่าสองตัวมาตัวแม่นบ่
ค่ะปู
ครับแม่น
อ๋อ คันเอาไปนำทั้งสองได้แต่ว่าเลือกเน้นหนักเอา6กับ5นี่เน้น6ไว้บน
ครับ
ค่ะ
มีเงินอยู่100 บาทแม่นบ่เน้น6บนไว้จัก70 บาทจังซี่นะ
ค่ะ
อันละที่เหลืออันนี้ เอาเป็นว่า6กับ5นี่ มาให้เห็นแน่นอนมีสิทธิ์มาได้สองตัว
ค่ะปู
ครับ คืองวดที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ไม่หมาดๆเนาะปู
โอ้ตั้งแต่ปู่ก็ตะลึงบ่ได้รู้ล่วงหน้าเนาะ
ครับ
จนว่า ปื๊ดมันเทียบเท่าสามเด้งในตัวนี้ว่าซั่นเนาะ
ค่ะ
ครับ
สมมุติมีผู้วิ่งนำแต่ส่วนมากก็พากันว่าบ่ค่อยวิ่งหรอกปู่ ลงทุนมันหลาย ปู่ก็เลยว่าเอา เราพากันเล่นเลขสองตัวสามตัว แต่ละงวดเนี่ยเบิดจักพัน เล่นเลขวิ่งกันได้ทุกงวดเนี่ยเอาบ่มีแต่อยู่ตัวกับกำไรมีแต่กินกับเจ้า
ค่ะปู
คันเฮาบ่มีเงินหน่อยมันก็พอได้อยู่เด้ปู่ว่า
แม่นอยู่ค่ะปู
บัดนี้มันเน้นสามตัวเกือบสิลืม
ค่ะ
ครับปู
สามตัวนี่เน้นคู่หาง563
563เนาะค่ะ
เน้นหางนี้
ค่ะ
บัดนี้ สองตัวมาเน้น63
63ค่ะปู
553
53ค่ะ
แม่นแม่นนี่ล่ะ
งามอยู่เด้ปู
เน้นตัวนี้
ครับงามอยู่ปู
คันบ่มักเลขจับคู่ของปู่ปู่ก็ขอยอมรับว่ายอมรับแล้วยังยอมรับอีก จับคู่นะพักนี้มานี่มันเป็นหยังบุ จับหลักบ่แม่นที่ใดหลักแม่นแต่ว่าคู่ประกบบ่แม่น
ค่ะ
แต่อย่าได้ประมาทเพราะเลขบ่ทันได้ออก
ค่ะปู
งวดนี้อาจที่เป็นของปู่ก็ได้ไผสิฮู้แม่นบ่
ค่ะปู
ครับ
นะมักกระจัดขัดกับผ่านหรือสิเอาแต่สองตัวปู่นี่ไปจับกับคู่ของFC เบิ่งลองเบิ่ง
ค่ะปู
ของครูบาอาจารย์ที่เฮาติดตามหลายๆสำนักเบิ่งว่า เพิ่นได้ตัวนี้มา ปู่สุมเงียบได้ตัวนี้มา อุ้ยบ่ชนกันเว้ยบ่ชนกันจับคู่กันกันหน้าลองเบิ่งจังซี่ก็ได้
ค่ะ
ครับปูแม่นเพราะว่าเลขวิ่งเงินล้านเฮาการันตีได้อยู่แล้ว
เราก็ ดีบ่ดีมันสิหลายล้านก็บ่จักบ่มีคนเว้าสู่เฮาฟังดอก
อืม
<laughs> ค่ะปู
แม่นเลยปู
ว้ายไผสิมาเผยปานนั้นเนาะ
บอก
ดี ถูกปูหนูก็ถูกหนูปูมีแต่บอกว่าส่วนมากบ่ค่อยได้วิ่งบ่ว่าเลขวิ่งมันลงทุนหลายเล่น2ตัว3ตัว 5,000 6,000 ก็มีแต่ละงวดนะ
ครับ
เห็นบ่
ค่ะ
<laughs>
เพิ่นบ่ได้วิ่งว่าเพิ่นย่างเอาปู
เอาเป็นว่า คิด บ่ออกซอกบ่เห็น จักสิเล่นตัวใดขอให้ติด5ติด6ไว้
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาพร้อมกันจับปากกาสีแดง ถ้าขีดกากบาท หรือขีดเครื่องหมายถูกพร้อมกัน1 กันยาเด้อ
ค่ะปู่
แอดมินฉบาพารวยพอวิไลแล้วก็น้องผู้พาชาแนลอย่าลืมเอาสถิติ รายงานสถิติต่อ FC ทุกงวดทุกงวดเพื่อว่าบางคนเพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นสิบ่ฮู้
ค่ะปู่
ได้ยินแต่ข่าวว่าแม่นแท้บ่ขอเบิ่งสถิติแหน่ก็สิว่านะ
ค่ะ
ครับ
โชว์อยู่ค่ะเดี๋ยวนี้ก็โชว์อยู่ค่ะปู่
ตอนนี้โชว์ ตั้งแต่โซ่ตั้งแต่เดือนพฤษภามาปูเอาบ่ยาวไกลเอาแต่พฤษภามา
พุ่นแล้ว
ครับ
ก็พุ่นแล้วก็ฮอดตั้งแต่จดพุ่นมาเนาะไปที่ฮู้ว่ามันสิเข้ามาแล้วที่เหลือมันบ่เข้าที่คือบ่จดก็บ่คิดว่ามันสิเข้า
ค่ะ
นั่นแหล้ว
ก็คือต่ำจาก2 พฤษภากับไปย้อนคลิปเบิ้งค่ะ
แม่นแม่นนี่ละทั้งเบิดทั้งมวล
ค่ะ ปู่คือว่า ที่วัดมีการสร้างกุฏิค่ะปู่
โอ้ขออนุโมทนาเทวดาดลใจให้ถามแม่นอีหลีตอนนี้กำลังสร้างกุฏิเพื่อต้อนรับพระภิกษุผู้เพิ่นจาริกมาในท่ามกลางออกพรรษาก็ดีหรือว่าสิมาร่วมงานบุญงานหยังก็ดีที่ได้เป็นกุฏิ
ค่ะ
เป็นเทิงรับรองเป็นเทิงกุฏิเขาอยู่อาศัยในขณะนี้ค่ะขาดทุนปัจจัยที่ดำเนินการทางด้านวัสดุก่อสร้างก็หลายบาทมากอยู่
ค่ะ ค่ะปู่
ก็คันผู้ใดคิดว่าโอ้บุญผู้ขาตัวนี้ได้เฮ็ดได้ทำสร้างกุฏิเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแก่พระสงฆ์องค์เณรตัวสังฆมณฑลเอาอยู่ในพรรษากับพากันสร้างอยู่ที่กุฏิกับปฏิวาเนาะ
ค่ะปู่
การสร้างการทำความดีนะมันบ่มีเลิกมียามดอกเฮ็ดไว้ให้มันมีนะ
ค่ะ
ครับปู
อันใดบ่มีเฮ็ดไว้เดี๋ยวมันสิมีมาแม่นบ่คนที่เขามาอยู่พระมาอยู่เดี๋ยวก็มีมาพระจรหลายเด้ล่ะ
ครับ
ค่ะปู่
ตอนนี้ก็ทางทีมงานเฮาก็ลงเบอร์โทรให้อยู่ดอกปูให้ FC คุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องเฮาผู้อยากร่วมบริจาคสร้างกุฏิไว้รองรับพระเถรานุเถระที่มาพักมาเยี่ยมกะลงเบอร์โทรให้ติดต่อผ่านปู่โดยตรงเนาะปู่
แม่น
ครับ
เป็นเทิงของเณรเป็นเทิงของพระเป็นของทุกๆรูป
ครับ
ทั่วสังฆมณฑล
ครับ
สร้างไว้ฝากไว้กับพื้นแผ่นดินฝากไว้ในทางพระพุทธศาสนาเป็นวัตถุถาวร
ครับ ครับ
เป็นบุญเด้เป็นบุญเด้เอาบุญไปต่อบุญเอาบุญไปต่อโชคลาภ
ครับ
ตามกำลังศรัทธาเด้ออย่าลืมโทรมาเบอร์นี้คันผู้ใดคิดว่าบ่ควรจะพลาดในการสร้างสมบุญกุศลเพราะว่าบุญเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของชีวิตมนุษย์ทุกคนเนี่ย
ครับ
เฮาใส่แต่บุญเก่าบุญใหม่เฮาบ่เฮ็ดไว้อุปมายามเฮาอยากกินน้ำเฮาบ่ตักใส่แอ่งไว้กระหายน้ำมาบ่มีน้ำกินเฮาเฮ็ดจั่งใด
ค่ะปู
ปู่ก็คิดว่า ปู่ก็ได้แต่อธิษฐานจิตไว้ว่า เด้อคันแม่นผู้ใดเคยเฮ็ดบุญกับผู้ข้า อยู่กลางไร่กลางนาคันได้ยินชื่อเสียงนี้ออกมาทางช่องของฉบาพารวยพอวิไลแล้วล่ะผู้พาชาแนลได้ยินเสียง เว้าอยู่นี่กูทักทวนอวนตานอยู่นี่บ่เกี่ยวกับตัวเลขดอกผู้ขาที่เฮ็ดนำอยู่ ตามกำลังผู้ขาเด้ออันนี้ก็ขออนุโมทนา
ค่ะปู
ไว้ล่วงหน้านะที่นี่สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนจง มีความโชคดี ปราศจากทุกข์ แล้วก็ ห้ามประมาท5 กับ 6ของปู่เด็ดขาด
ค่ะปู
ขอเจริญพร
สาธุค่ะ
สาธุครับ
ค่ะ FC เนาะหลังจากที่รับชมรับฟังแนวทางจากปูนะคะแล้วก็ผู้ใดที่อยากร่วมทำบุญนะคะฉบับก็ฝากผ่านนะคะเนาะทางช่องนะคะเนาะหากผู้ใดอยากร่วมนะคะ สร้างกุฏิน้ำปูนะคะเอาค่ะมาเขาเนื้อเรื่องกันนะคะเนาะสำหรับเลขวิ่งเงินล้านนะคะสถิตินะคะเฮาก็มีให้เบิ่งนะคะงวดที่แล้วนะคะปูก็ให้มา7กับ8เนาะอันนี้เป็นใบที่ปูให้แนวทางแต่อันนี้ก็เป็นสถิติที่ฉบับโชว์ให้ทุกคนเบิ่งอยู่แล้วนะคะทุกงวดอยู่แล้วนะคะเนาะ งวดที่แล้วนะคะของปูเนาะก็มา7กับ8นี่มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะงวดก่อนนั่นก็มาทั้ง4ทั้ง1นะคะมาทั้งบนทั้งล่างงวดนี้พิเศษแน่นะคะออกนะคะ ผลประกาศออกนะคะ ก็คือ782นะคะ แล้วก็67เนาะค่ะเนาะ7มาบนมาล่างแล้วก็8ก็มาบนนะคะเนาะได้เฮกันแล้วค่ะผู้ใดติดตามเลขวิ่งของปูนะคะ
ครับ นี่เป็นสถิติย้อนจากเดือนพฤษภาแค่นั้นนะครับวิธีหลังจากนั้นก็
คือไปย้อนเบิ่งคลิปเอานะคะ
ย้อนมาคลิปเอาเพราะว่าเอามาให้แค่จากเดือนพฤษภามานี่นะครับ
ค่ะก็คือในปี65นะคะนี่ค่ะมาผาดอยู่งวดนี้เนาะงวดวันที่16นะคะ
ปี 66
กรกฎาคมนี่ค่ะแม่นค่ะในปี66นะคะเนาะนี่
เพิ่งหลุด
พึ่งรุดหนึ่งงวดนี่ค่ะกากบาทไว้อยู่นะคะเนาะนอกหันก็คือ
แค่นั้น
ติ๊กสีแดงนะคะก็คือเป็นตัวที่เขาเลยเด้อค่ะเด้อนี่นะคะเนาะ
ครับ
เบิ่งดีๆนะคะแนวทางของปู่ซึ่งเงียบนะคะเลข
วิ่งหนึ่ง
วิ่งเงินล้านนะคะ เอาค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะแนวทางของปูนะคะ
งวดนี้5กับ6 ผู้เด่นไปที่6สำหรับเลขวิ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ FC ที่บ่มักที่ปูเน้นให้กะสามารถ เน้นตัวอื่นได้เพราะว่าปูก็เว้าในคลิปอย่างชัดเจนบางเที่ยบางที่การจับคู่ อาจสิพลาดได้
ค่ะ
ปูก็เว้าชัดเจนนะครับ
ค่ะก็คือบ่มักที่ปูจำให้ก็หาเลขวิ่งเจ้าของนะคะหรือว่าสำนักใดที่เพิ่นแม่นๆที่บ่ชนกันกับของปูลองเอามาจับใส่กันเบิ่งนะคะเนาะเพองวดที่แล้วปูก็ถือว่าฟันแม่นนะคะปูฟัน7นะคะ7มาบนมาล่างนะคะ8ตัวรองนะคะปรากฏว่ามาทั้งบนทั้งล่างได้3เด้งเลยค่ะผู้ใดวิ่งเนาะบ่พลาดแน่นอนนะคะ เอาเป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอลานะคะ คุณพ่อคุณแม่ เอฟซี แฟนคลับทางช่อง คุณพ่อวิไลให้โชคนะคะ ฉบับพารวยนะคะ ผู้พาแชนแนลไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ให้มันๆ กันสุขุสุขคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ